สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการ กฎแห่งกรรม สำหรับคลิปนี้เสนอในเรื่อง ทำดีได้ดีเสมอ พระนิพนธ์โดยสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ปุถุชนทุกคนที่มีชีวิตมิได้ราบรื่นเสมอไป ไม่มีสุขตลอดชีวิต ไม่มีความทุกข์ตลอดชีวิตไม่พบแต่สิ่งดีงามตลอดชีวิต ไม่พบแต่สิ่งที่ชั่วร้ายตลอดชีวิต แต่ละคนนั้นพบอะไรอะไรทั้งดีทั้งร้าย หนักบ้างเบาบ้าง โดยที่บางทีก็ไม่ได้เป็นที่เข้าใจว่าทำไมจึงต้องเป็นเช่นนั้น อย่างเช่นว่า บางคนเกิดมาในครอบครัวที่ต่ำต้อย ลำบากยากจน พอขณะที่ได้เกิดไม่นานนัก เงินทองจำนวนมากก็เกิดขึ้นในครอบครัว เป็นลาภลอยของมารดาบิดานั้น เป็นความได้ช่องได้โอกาสทำธุรกิจการงานต่างๆ ใครๆก็จะต้องพูดกันว่า ลูกที่เกิดมาใหม่นั้น เป็นผู้ที่มีบุญมาเกิด ทำให้มารดาบิดามั่งมีสีสุขได้ ถ้าไม่คิดให้ดีก็เหมือนจะเป็นการพูดไปเรื่อยๆ ไม่มีมูลความจริง และทั้งผู้พูดผู้ฟังก็มักจะไม่ใส่ใจพิจารณาให้ได้ความรู้สึกลึกซึ้งจริงจังนัก แต่ถ้าพิจารณากันให้จริงด้วยคำนึงถึงเรื่องของกรรมและการให้ผลของกรรม ก็น่าจะเชื่อได้ว่าเด็กที่เกิดมาใหม่นั้นเป็นผู้ที่มีบุญมาเกิด ผู้มีบุญคือผู้ที่ทำบุญทำกุศลทำคุณงามความดีไว้มากในอดีตชาติ อันความเกิดขึ้นมาของผู้มีบุญนั้นย่อมเกิดขึ้นพร้อมกับมีบุญห้อมล้อมรักษา แม้ชนกกรรมจะนำให้เกิดจะนำให้เกิดลำบากบ้างนิดหน่อย แต่เมื่อบุญที่ทำไว้มากกว่า กรรมไม่ดีที่นำให้ลำบากนั้นก็จะต้องถูกตัดรอนลงไป ด้วยอำนาจของกุศลกรรม คือบุญอันยิ่งใหญ่กว่านั่นเอง คือเมื่อเกิดมามารดาบิดาจะยากจนก็ตาม มือแห่งบุญก็จะต้องเอื้อมมาโอบอุ้มให้พ้นจากความลำบากยากจนนั้น ให้มั่งมีสีสุขควรแก่บุญที่ได้ทำไว้นั่นเอง ผู้ที่เกิดในที่ลำบากยากจน แต่เมื่อมีบุญเก่าได้กระทำไว้มากมายเพียงพอ มือแห่งบุญก็จะเอื้อมมาโอบอุ้มให้พ้นความยากลำบาก ได้อย่างรวดเร็ว พ้นจากความยากจนอย่างปาฏิหาริย์ มีตัวอย่างให้เห็นอยู่มากมายอย่างเช่น เด็กบางคน ทำบุญทำกุศลไว้ดี แต่ชนกกรรมนำให้เกิดกับบิดามารดาที่ยากแค้นแสนสาหัส พอเกิดมา มารดาบิดาก็หาทางช่วยให้ลูกพ้นจากความเดือดร้อนนั้น นำไปวางไว้ที่หน้าบ้านของผู้มั่งมีสีสุข ที่รู้กันว่าเป็นผู้ที่มีจิตเมตตา แต่เด็กนั้นก็ได้เป็นสุขอยู่ในความโอบอุ้ม ของมือแห่งผู้ที่มีบุญควรแก่การบุญที่เขาได้กระทำไว้นั่นเอง แต่เด็กบางคนเกิดมาในที่ต่ำต้อยยากไร้ และเป็นผู้ที่ไม่ได้ทำบุญทำกุศลในอดีตชาติเพียงพอ ย่อมไม่มีมือแห่งบุญมาโอบอุ้มเขาให้พ้นจากความยากลำบากนั้น แม้เมื่อมารดาบิดาจะพยายามเสี่ยงนำไปวางไว้ในที่ที่หวังว่าจะมีผู้ดีมีเงินนำไปอุปการะเลี้ยงดู ความไม่มีบุญที่ทำไว้ก่อนนั้น ทำให้ไม่เป็นไปดังความปรารถนาของผู้เป็นมารดาบิดา เขาอาจจะถูกทิ้งอยู่ตรงที่ที่ถูกนำไปวางแล้วก็สิ้นชีวิตลงไปณที่นั้นอย่างโดดเดี่ยวเดียวดาย อาจจะทรมานด้วยความหนาวความร้อนความหิวโหยหาผู้ช่วยเหลือไม่ได้เลย และผู้เป็นมารดาก็อาจจะถูกจับไปรับโทษทัณฑ์ทางอาญากฎหมายบ้านเมืองด้วย นั่นก็เป็นเรื่องของอำนาจอันยิ่งใหญ่นักของกรรมอย่างแท้จริง อดีตชาติของทุกคนมีมากมายนัก จึงได้ทำกรรมกันไว้อย่างมากมายเช่นกัน จะมีกุศลกรรมบ้างอกุศลกรรมบ้าง ชีวิตในปัจจุบันจึงมีดีบ้างไม่ดีบ้างสุขบ้างทุกข์บ้าง คนมั่งมีเป็นมหาเศรษฐีก็ด้วยอำนาจของกุศลกรรมคือการบริจาคช่วยเหลือเจือจุนผู้อื่นที่ได้กระทำไว้ในอดีตชาตินั่นเอง เมื่ออกุศลกรรมคือการคดโกงเบียดเบียนทรัพย์สิน ให้ผู้อื่นต้องเดือดร้อนที่ได้กระทำไว้ในอดีตชาติตามมาส่งผล และเมื่อเป็นผลที่แรงกว่ามีกำลังกว่ากุศลกรรมที่กำลังเสวยผลอยู่ อกุศลกรรมก็จะตัดรอนกุศลกรรมนั้นส่งผลไม่ดีของอกุศลกรรมให้เกิดแทน ความมั่งมีสีสุขนั้นก็จะกลับเป็นความไม่มีเงินทองของมีค่าก็จะสูญหายหมดไป อกุศลกรรมแรงมากก็จะสามารถทำให้มหาเศรษฐีต่างๆสิ้นเนื้อประดาตัวได้ กำลังเป็นสุขอยู่ก็จะกลับเป็นทุกข์เดือดร้อน อำนาจของกรรมเป็นเช่นนี้จริงๆผู้มีปัญญาจึงกลัวกรรมยิ่งกว่ากลัวอะไรอื่น กลัวเพราะรู้ว่าเมื่อทำกรรมไม่ดีไว้แล้วต้องได้รับผลไม่ดี และเมื่อถึงเวลาที่กรรมส่งผลไม่ดีมาถึงตัวแล้ว แม้ตั้งแต่เกิดมาในชาตินี้จะไม่เคยทำกรรมไม่ดีเช่นนั้นก็จะต้องได้รับผลไม่ดีซึ่งอาจทำให้พิศวงสงสัยจนถึงมีคนที่มีมิจฉาทิฏฐิคือความเห็นผิดเห็นไปว่าทำดีไม่ได้ดีซึ่งความจริงไม่ใช่เช่นนั้นทำดีต้องได้รับผลของความดีนั้นเสมอ ทำไม่ดีจึงจะได้รับผลของไม่ดีนั้นเสมอเช่นกัน เพียงในชาติปัจจุบันนี้เท่านั้น มีอายุกันเพียงอย่างน้อยร้อยปีเท่านั้น ทุกคนทุกสัตว์ต่างก็ทำอะไรต่างๆที่เป็นกรรมมากมายนับไม่ถ้วน เป็นทั้งกรรมดีคือกุศลกรรมบ้าง เป็นทั้งกรรมชั่วคืออกุศลกรรมบ้างมากมายจริงๆเพียงทำในชาติเดียวก็มากมายจริงๆแล้ว เมื่อได้ทำมานับภพนับชาติมากมายจนนับไม่ถ้วนจะมากมายเพียงไหน ขณะที่มาเป็นอยู่ในภพชาตินี้ ได้ละภพชาติในอดีต ที่ทำกรรมไว้เบื้องหลังมากมายนักหนา กรรมดีกรรมชั่วอาจไม่เสมอกัน คนบางคนกรรมดีอาจมากกว่า บางคนกรรมชั่วอาจมากกว่า บางคนทำกรรมดีที่ไม่สำคัญไม่ยิ่งใหญ่ แต่ทำกรรมไม่ดีที่สำคัญหนักหนา เช่นนี้ย่อมได้เสวยผลตามเหตุ คือในภพชาตินี้ย่อมประสบส่วนดีน้อยกว่าส่วนไม่ดี ส่วนผู้ที่ทำกรรมดีมากทำกรรมไม่ดีน้อยเช่นนี้ย่อมได้เสวยผลตามเหตุคือในภพชาตินี้ ย่อมประสบส่วนดีมากกว่าส่วนไม่ดี ดังมีตัวอย่างให้พบเห็นอยู่ทั่วไปในทุกวันนี้ เมื่อกรรมดีจะส่งผลก็ไม่มีอะไรหรือผู้ใดจะกีดกั้นยับยั้งได้ กรรมไม่ดีที่แรงกว่าเท่านั้นที่จะกีดกั้นขัดขวางได้ ไม่ให้กรรมดีอาจส่งผล แต่ถ้ากรรมดีมาแรงกว่ากรรมไม่ดี กรรมดีก็ต้องส่งผลจนได้กรรมไม่ดีหาอาจขัดขวางไม่ได้ อะไรอะไรก็มาขัดขวางไม่ได้เช่นกัน ชีวิตในภพภูมินี้ในชาตินี้น้อยกว่าชีวิตที่ผ่านมาแล้วในอดีตชาติมากมายอย่างไม่อาจประมาณได้ถูกถ้วน ผู้มีปัญญาเมื่อมานึกถึงความจริงในข้อนี้ย่อมไม่ประมาทในตัวตนเอง ย่อมเห็นภัยที่จะตามมา เป็นภัยที่จะเกิดแก่กรรมทั้งหลายที่ได้ประกอบกระทำไว้ด้วยตัวของตนเอง ในอดีตชาติที่มากมายพ้นประมาณ ผู้มีปัญญาย่อมพยายามหนีให้พ้น หนีให้กรรมไม่ดีนั้นตามไม่ทัน หรือไม่ก็พยายามสร้างกำลังที่จะเอาชนะความแรงของกรรมไม่ดีให้ได้ เพื่อไม่ต้องรับผลของกรรมไม่ดีที่อาจจะร้ายแรงด้วยทำความชอกช้ำให้แก่ชีวิตได้เป็นอันมาก ผู้ที่มุ่งแต่จะได้ในชาตินี้ ไม่คำนึงถึงความถูกต้องชอบธรรม ในการทำกรรมไม่ดีเป็นส่วนใหญ่ เท่ากับให้โอกาสกรรมไม่ดีในอดีตชาติที่ได้สั่งสมไว้นั้นให้ตามมาส่งผลทันในชาตินี้ง่ายเข้า และจะส่งผลให้แรงเต็มที่ง่ายเข้าด้วย โดยไม่มีกรรมดีเพียงพอจะช่วยเหลือยับยั้งหรือผ่อนคลายให้เบาลงได้ ผู้ที่ได้รับอะไรอะไรร้ายแรงต่างๆ ตัวอย่างเช่น เกิดการเสียสติบ้าคลั่งไม่ทันที่จะรู้ตัว ก็ประสบอุบัติเหตุร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิตก็มี หรือไม่ก็เสียหมดทั้งครอบครัว หรือประสบความหายนะสิ้นเนื้อประดาตัว ต้องเศร้าโศกเสียใจจนขาดสติสัมปชัญญะก็มี ผลของกรรมไม่ดีเช่นนี้ แม้จะติดตามทุกคนผู้ทำเหตุแห่งกรรมไม่ดีนั้นอยู่ แต่ก็อาจไม่สามารถตามทัน แม้ผู้นั้นจะพยายามวิ่งหนีอย่างเต็มสติปัญญาความสามารถ พลังสำคัญประการหนึ่งที่จะช่วยให้สามารถหนีพ้นมือแห่งกรรมไม่ดี ที่ติดตามตะครุบอยู่ได้ และเป็นพลังที่จะสามารถทำให้เกิดขึ้นได้ไม่ยากนัก นั่นก็คือการนึกถึงคุณของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นึกถึงคำว่าพุทโธ นึกไว้ให้คุ้นเคยเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับใจของตัวตนเองให้ได้ สิ่งใดที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้นั้น ก็ย่อมหมายถึงความจะไม่อาจแยกจากกันไปได้เลย ไม่ว่าเวลาใดก็ตาม จะสุขจะทุกข์จะเป็นจะตาย ใจก็มีพุทโธ พุทโธ มีอยู่ในใจเสมอ กรรมดีก็ตาม กรรมไม่ดีก็ตาม เมื่อส่งผลจะต้องมีสื่อมีเครื่องมือ มีมือเป็นเครื่องทำให้ถึงผู้จะต้องรับผลแห่งกรรมนั้น ทั้งกรรมดีและกรรมไม่ดี ตัวอย่างเช่น คนที่เมาสุราขับรถแล้วพุ่งชน ผู้ที่จะต้องรับผลแห่งกรรมนั้นก็คือจะต้องถูกรถชนถึงกับสิ่งที่ตัวเองอาจจะถึงพิการหรือต้องเสียชีวิตไป หรือไม่ก็บาดเจ็บสาหัส ต้องเสียเงินเสียทองรักษาพยาบาลมากมาย คนเมาสุราที่ขับรถพุ่งชนเขานั้นคือเครื่องมือแห่งกรรมนั้น ซึ่งมีสุราเป็นเครื่องบังคับให้พุ่งตรงจุดหมายได้ คือให้กรรมนั้นส่งผลได้สำเร็จ หรือที่เรียกได้ว่าให้กรรมตามทันได้ แต่แม้ผู้ที่กรรมนั้นตามมาอยู่ เป็นผู้กำลังวิ่งหนีกรรมไม่ดีอยู่เต็มกำลังด้วยความดีต่างๆ มีการท่องคำว่าพุทโธให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับใจของตัวตนเป็นต้น พุทโธอันเป็นยอดของความดี ก็จะเปรียบได้ดังพลังจิตอันแรงกล้าของนักสะกดจิตเลยทีเดียว ที่จะสะกดผู้ขับรถซึ่งกำลังมึนเมาด้วยฤทธิ์ของสุรานั้นให้หยุดรถเสียทันท่วงที ก่อนที่จะพุ่งชนคนเป็นเป้าหมายสร้างกรรมตามอยู่นั้น ความสวัสดีย่อมมีแก่ผู้ที่กรรมตามติดอยู่นั้นอย่างเป็นที่น่าอัศจรรย์ยิ่งนัก เรื่องต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่เป็นเหมือนอัศจรรย์ อันกรรมไม่ดีนั้นมีคู่ที่มักจะใช้ด้วยกัน มีความหมายในทางไม่ดี คือเจ้ากรรมนายเวร ผู้มีสัมมาทิฏฐิย่อมไม่ปฏิเสธความเชื่อที่มีอยู่ว่าเจ้ากรรมนายเวรนั้นมี ไม่ใช่ไม่มี เจ้ากรรมนายเวรคือผู้ที่ถูกทำร้ายก่อน และถูกอาฆาตจองเวร แม้ไม่อาฆาตจองเวรก็ไม่เป็นเจ้ากรรมนายเวร คือไม่เป็นผู้คิดร้าย ไม่ติดตามทำร้ายให้เป็นการตอบสนอง หรือที่เรียกกันว่าแก้แค้น ผู้มีสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบประกอบด้วยสัมมาปัญญา แม้จะไม่เห็นหน้าตาของเจ้ากรรมนายเวร แต่ย่อมไม่ประมาท ไม่ว่าจะเป็นสิ่งไม่ดี และย่อมไม่เห็นเป็นความเหลวไหล ไม่มีเหตุไม่มีผล ที่ท่านสอนให้ทำบุญอุทิศท่านผู้เป็นเจ้ากรรมนายเวรนั้น เช่นเดียวกันกับท่านผู้เป็นบิดามารดา บุพการีผู้มีพระคุณทั้งปวง อะไรที่ไม่มีทางเสียหาย ก็มีแต่ทางได้หรือเสมอตัว ผู้มีปัญญาย่อมทำย่อมไม่ปฏิเสธในเรื่องนี้ เหตุที่ต่างมีภพชาติมานับไม่ถ้วนในอดีต ต่างก็ทำทั้งกรรมดีและไม่ดีไว้นับไม่ถ้วนเช่นกัน ในภพชาติทั้งหลายนั้น เจ้ากรรมนายเวรที่ได้ไปก้ำเกินเบียดเบียนทำร้ายไว้ ก็ย่อมมีไม่น้อยเช่นกัน ทำนองเดียวกับผู้เป็นมารดาบิดาบุพการี ผู้มีพระคุณ ก็ต้องมีมากมายเช่นกัน ชาตินี้แม้จะไม่อาจล่วงรู้ได้ว่าเป็นใครต่อใครบ้าง แต่ก็พึงยอมรับว่ามีอยู่ทั้งในภพภูมิที่พ้นความรู้เห็นของผู้ไม่มีความสามารถ และทั้งในภพภูมิเดียวกันกับเราทั้งหลายนี้ด้วย ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและทั้งผู้มีพระคุณ เมื่อจะขอโทษท่านผู้เป็นเจ้ากรรมนายเวรก็พึงทำเช่นเดียวกับเมื่อจะตอบแทนพระคุณท่านผู้มีพระคุณนั้น คือทำบุญทำกุศลโดยตั้งใจจริงที่จะอุทิศให้ แล้วตั้งใจจริงบอกกล่าวให้รับรู้ให้ยอมรับความมีเจตนาจริงที่จะขอโทษและตอบแทน การบอกกล่าวด้วยเจตนาของใจจริงๆต่อผู้ไม่มีตัวตนปรากฏให้เห็นเช่นนี้ไม่มีคำว่าหลง ไม่ใช่ความไร้เหตุผล แต่เป็นความปฏิบัติที่ถูกต้องและจะได้ผลอาจพาพ้นมือแห่งกรรมไม่ดีที่ตามมาอยู่ได้ด้วย การทำบุญทำกุศลนั้นแม้จะไม่ปรารถนาให้เกิดผลแก่ตนโดยตรง ผลก็ย่อมเกิดเป็นธรรมดาแน่นอนอยู่แล้ว ดังนั้นในการทำบุญทำกุศลทุกครั้งจึงพึงทำให้กว้างเอื้ออาทรให้ถึงผู้อื่นทั้งนั้น ที่แม้จะอยู่ต่างภพต่างชาติกันก็ตาม ตั้งใจอุทิศให้อย่างจริงใจให้ด้วยสำนึกในความผิดพลาดกรรมเกินที่ตนอาจได้กระทำแล้วต่อใครๆทั้งนั้น ให้ด้วยสำนึกในพระคุณที่ได้รับจากท่านผู้มีพระคุณทั้งหลายทั้งโดยตรงและโดยอ้อม ค่อยๆคิดค่อยๆบอกกล่าวแสดงความจริงใจ ให้อ่อนโยนและไพเราะด้วยถ้อยคำจะเกิดผลยิ่งกว่าใช้ถ้อยคำและจิตใจที่ไม่ไพเราะจริงใจ ไม่ใช่มนุษย์เท่านั้นที่ชอบความอ่อนโยนความไพเราะจากจริงใจ ผู้ต่างภพภูมิทั้งหลายก็ไม่ได้แตกต่างออกไป ใจหรือจิตของมนุษย์ก็เป็นใจหรือว่าจิตดวงเดียวกัน เมื่อมนุษย์ชาตินี้ไปสู่ชาติอื่นภพภูมิอื่นแล้วเนี่ย พึงระลึกถึงความจริงนี้ การส่งผลของกรรมดีและกรรมไม่ดีนั้นข้ามภพข้ามชาติได้กรรมในอดีตชาติส่งผลมาทันในปัจจุบันชาติก็มี ไปส่งถึงในอนาคตชาติก็มี แล้วแต่ว่าผู้จะทำกรรม จะสามารถหนีไปไกลเท่าไหร่หรือหนีได้นานเท่าไหร่ นั่นก็คือแล้วแต่ว่าในปัจจุบันชาติผู้ทำกรรมแล้วในอดีตจะสามารถในการทำจิตใจทำบุญทำกุศลทำความดีได้มากเพียงไหน เป็นกรรมที่ยิ่งใหญ่หนักหนากว่ากรรมไม่ดีหรือไม่ การให้ผลของกรรมก็เช่นเดียวกันกับการตกจากที่สูงของวัตถุนั่นเอง สิ่งใดที่หนักกว่า เมื่อตกลงจากที่เดียวกันในเวลาใกล้เคียงกัน สิ่งนั้นย่อมถึงพื้นก่อนเปรียบดังกรรมสองอย่างคือกรรมดีและกรรมไม่ดีกระทำในเวลาใกล้เคียงกัน กรรมที่หนักกว่า ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือว่ากรรมไม่ดีก็ตาม ย่อมส่งผลก่อน กรรมที่เบากว่าย่อมส่งผลทีหลัง และย่อมส่งผลทั้งสองแน่นอน ไม่เร็วก็ช้า ไม่ชาตินี้ก็ชาติหน้า ไม่ชาติหน้าก็ชาติต่อไป และก็ต่อไปเรื่อยๆ อาจจะอีกหลายภพหลายชาติก็ได้ เพราะว่ากรรมไม่ใช่สิ่งที่จะลืมเลือนได้ด้วยกาลเวลา นานเพียงไร กรรมนั้นก็ยังส่งผลอยู่เสมอ กรรมจึงมีอำนาจเหนืออำนาจทั้งปวงในโลกนี้และโลกหน้าแน่นอน มีท่านพระอาจารย์สำคัญรูปหนึ่ง ท่านปรารถนาพุทธภูมิไว้ คือปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้า ครั้นมาระลึกชาติได้ว่าเคยเกิดเป็นไก่หลายร้อยหลายพันชาติ ก่อนที่จะได้มาเป็นมนุษย์ในชาตินี้ ท่านก็เปลี่ยนความปรารถนาที่จะเป็นพระพุทธมาเป็นพระผู้ไกลจากกิเลส ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดต่อไป เพราะท่านสลดสังเวชชีวิตที่ผ่านมาแล้วมากมายนั่นเอง แล้วก็หวาดเกรงชีวิตที่จะต้องพบอีกต่อไป นับภพชาติไม่ถ้วนกว่าจะถึงจุดปรารถนาคือพุทธภูมิ ซึ่งมิใช่ว่าจะไปถึงกันได้โดยง่ายโดยเร็ว จะต้องใช้เวลานานแสนนานในอีกหลายร้อยหลายพันชาติภพภูมิ โดยไม่อาจรู้ได้ว่ากรรมจะนำให้ไปเป็นอะไร ลำบากยากเข็ญอย่างไร ซึ่งสำหรับท่านผู้ได้รู้แจ้งในอดีตชาติของท่านแล้ว ก็เกิดความกลัวยิ่งนัก เบื่อหน่ายความต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารยิ่งนัก ด้วยความภาคเพียรพยายามสุดสติปัญญาความสามารถที่จะตัดภพตัดชาติอนาคตให้หมดสิ้นได้โดยเร็ว ในที่สุดก็เชื่อกันว่าท่านพระอาจารย์สำคัญรูปนั้น ท่านก็สำเร็จประสงค์ถึงความพ้นทุกข์อย่างสิ้นเชิงได้ในภพภูมิปัจจุบันนี้ ผู้ที่เป็นครูบาอาจารย์ท่านที่สำคัญสำคัญ ท่านรับรองและพระพุทธเจ้าก็ทรงรับรองว่า ชาติในอนาคตมีอยู่สำหรับผู้ที่ไม่สามารถทำกิเลสให้หมดสิ้นได้ และการทำกิเลสให้หมดสิ้นนั้น คนเป็นจำนวนมากทำไม่ได้ในเวลาอันสั้น ทั้งยังมีคนเป็นจำนวนมากไม่สนใจ จะไม่ทำให้กิเลสนั้นหมดสิ้นไป อย่างเกลือกลั้วอยู่กับกิเลสอย่างหลงผิด ดังนั้นภพชาติสำหรับคนเหล่านี้ยังมีอยู่มากมายหนักหนา ใช้เวลานานแสนนาน นับภพนับชาติหาได้ไหม โอกาสที่กรรมจะตามไปถึงจึงมีมากมายนัก ไม่วันใดวันหนึ่ง ไม่ชาติใดก็ชาติหนึ่งและอย่าคิดผิดว่าเมื่อถึงวันนั้นเวลานั้นก็จะจำไม่ได้แล้วว่าเราเป็นเรา อะไรจะเกิดก็ไม่เดือดร้อน ความคิดเช่นนี้อาจจะเกิดแก่เราแล้วในอดีตชาติ และมาในปัจจุบันนี้ เมื่อต้องพบกับความเดือดร้อน เราก็เดือดร้อนมิใช่ว่าเราไม่เดือดร้อน ทั้งที่ไม่ใช่ว่าเราจะจำได้ว่าเราเป็นเรา ไม่ว่าจะเกิดเป็นใครเป็นอะไรเมื่อใดภพชาติไหนก็ตาม เมื่อเป็นทุกข์ก็ต้องเป็นทุกข์เมื่อเป็นสุขก็ต้องเป็นสุข จึงไม่ควรประมาทอย่างยิ่งควรพยายามทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้ในอนาคตต้องเป็นทุกข์ หรือเพื่อไม่ให้กรรมไม่ดีที่ทำไว้ตามทัน ไม่ว่าเมื่อใดก็ตาม ชีวิตนี้แม้น้อยนักแต่ก็เป็นความสำคัญนักสำคัญยิ่งกว่าชีวิตในอดีตและชีวิตในอนาคตที่ว่าชีวิตนี้คือชีวิตในชาติปัจจุบันนี้สำคัญ ก็เพราะในชีวิตนี้เราสามารถหนีกรรมไม่ดีที่ทำไว้ในอดีตได้ และสามารถเตรียมสร้างชีวิตในอนาคตให้ดีเลิศเพียงใดก็ได้ หรือตกต่ำเพียงใดก็ได้ ชีวิตในอดีตล่วงเลยแล้ว ทำอะไรอีกไม่ได้ต่อไปแล้ว ชีวิตในอนาคตก็ยังไม่ถึงยังทำอะไรไม่ได้เช่นนี้จึงกล่าวได้ว่าชีวิตนี้สำคัญยิ่งนักพึงใช้ชีวิตนี้ให้เป็นประโยชน์ให้สมกับความสำคัญของชีวิตนี้ในวันนี้ปัจจุบันนี้ ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทานผู้นั้นได้ชื่อว่าให้พระนิพพานแก่คนทั้งหลายสุดท้ายนี้ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยอำนวยอวยชัยให้ท่านที่ได้ฟังธรรมะนี้จนจบจงมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานและการดำรงชีวิตอยู่ดีมีโชคด้วยเทอญช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้เป็นธรรมทานแก่บุคคลที่ท่านรักเคารพนับถือด้วยได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณและสวัสดีครับ